สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนลืมไปหรือยัง บ่รู้ว่า หลายๆผู้หลายๆคนลืมไปหรือยังนะคะสำหรับ เรื่องราวระหว่างพี่เวียงนฤมลกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องค่ะ ซึ่งป๋อมแป๋มนะคะ ตอนนั้นป๋อมแป๋มก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะ อยู่วงหนึ่งเนาะ ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงใกล้สิปิดวง ช่วงใกล้สิปิดวงแล้วพี่เวียงมารับเชิญ พอมารับเชิญแล้วนะคะ พี่เวียงได้แต่งเพลงเพลงหนึ่งนะคะ ให้อุ๋งอิ๋ง มีใครจำได้นะคะ คนไหนจำได้นะคะผู้นั้นกดหนึ่งกดหนึ่งก่อนนะคะ พิมพ์หนึ่งมาก่อนนะคะ ติ๊กตอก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 นะคะ คนไหนที่จำได้นะคะ พิมพ์หนึ่งมาก่อน ก่อนสิเฮาสิเข้าสู่เรื่องนะคะ พี่น้องคะ คนไหนจำได้พิมพ์หนึ่งมาเลยนะคะสำหรับนะคะ เพลงที่ พี่เวียงนฤมลนะคะ แต่งให้อีหล่า ป๋อมแป๋มรู้สึกว่ามันเป็นผลงานเพลงที่แบบ ม่วนแล้วก็มีคุณค่านะคะ อยากให้ฟังเต็มๆนะคะ ไปฟังพร้อมๆกันเลยก็แล้วกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง มันคือบ่ดัง เอ้า คือบ่ดัง สักครู่ค่ะ
ที่ฟ้าขอบคุณหลายจ้า ที่ฟ้า เพิ่นพา มาเจอ ดีใจจนว่าแอบเผลอ น้ำตาเอ่ออยู่บนเวที เด็กน้อยผู้หนึ่ง ย่างตามฝันจากบ้านหลายปี จนว่ามาฮอดมื้อนี้อีหลามี FC คอยเติมแรงใจ ส่งมอบมาลัย กำลังใจบ่เคยสิจาง บางเทื่อบ่ถืกใจบาง หลายอย่างต้องขออภัย อย่าถือสาเด้อจ้า หากน้ำตาของน้องแอบไหล อีหลายังน้อยบ่ทันได้ใหญ่ ความในใจหวั่นไหว บ่เก่ง ก็อยากสิเก่ง เป็นดาวนำเขาอยู่จ้า ความฝันที่เคยวาดมาก็ย้านว่าฟ้าเพิ่นบ่เข้าใจ ก็มีแน่บ่สบาย ยืนถือไม้ฮ้องไห้ ใจสั่น มันอาจมีบ้างบางวัน อย่าถือสากันอีลาขออภัย ตามยุคสมัย ขวัญใจของไทยบ้านเฮาอีพ่ออีแม่เชียร์ให้เป็นดาว อยากให้ลูกสาวเด่นบนเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงคอยตามแหงหัวใจดวงนี้ อยากขอบคุณจากใจอีหลี หากว่าได้ดีสิบ่ลืมบุญคุณ
สวดสวดครับพี่น้องครับ
นี่แหละค่ะพี่น้องคะถือเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่แบบว่า สื่อถึงชีวิตของอุ๋งอิ๋งได้เกือบเบิดเลยล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับแบบว่าในเพลงที่พี่เวียงแต่งให้นะคะ ท่อนสุดท้ายแฮ่งม่วนป๋อมแป๋มรู้สึกว่าท่อนสุดท้ายมันม่วน
เป็นอะไรที่
เดี๋ยวๆมันมีท่อนสุดท้ายอยู่นะ
แทบสิบ่เสือเลยว่าจากปลายปากกาของเวียงนฤมล
ค่ะ
แสดงว่าเวียงนฤมลนี่ต้อง เขาลึกซึ้งถึงความเป็นอุ๋งอิ๋งเวียนแพงในจังได้บรรยายเหมือนพอโจแต่งน้ำตาอีหลาน้อยเนาะต้องมี story ครับอีหลีเด้
ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะว่าเวียงเป็นคนที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ แม่ของเวียงนฤมลนะคะเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง ดูตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็รู้สึกว่าน้องเป็นเด็กน้อยที่ ถือว่าเป็นเด็กที่มหัศจรรย์มากๆ อายุเท่านี้ แต่ว่า สามารถทำงานแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้จนฮอดมาเนี่ยตบมือให้น้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอุ๋งอิ๋งมีอะไร ฝากถึงพี่เวียง
หนูก็เป็นคนหนึ่งที่มักฟังเพลงพี่เวียง แล้วก็เป็น FC พี่เวียง แล้วก็หนูก็บ่คิดว่าหนูสิได้มาอยู่เวทีใหญ่แล้ว พี่เวียงแล้วก็แม่สิติดตามหนูแล้วเป็น FC หนู คือหนูปลื้มใจแฮงจ้ะพ่อ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC แล้วก็ขอบพระคุณพี่เวียงเด้อจ้ะที่เอ็นดูอีหล่า
ขอบพระคุณคำร้องทำนองเมื่อกี้นะครับจากเวียงนิมนต์แล้วกับพี่น้องครับสั่งความสุขสบินรับเชิญในคำคืนนี้เสียงปรบมือดังต้อนรับและขอบคุณเวียงนฤมลครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขออนุญาตร้องท่อนจบอีกท่อนหนึ่งนะคะ
มีท่อนจบ
เหลืออีกเนาะ มีอีกนี่ก็สิจากกัน
อยากขอบคุณจากใจอีหลี หากว่าได้ดีสิบ่ลืมคุณคุณ หากเมื่อใดหัวใจอบอุ่น สิแทนบุญคุณ ด้วยเสียงเพลงเสียงลำ ลาสัญญาสิจดสิจำ สิยิ้มงามงา
น้ำตาคือสิไหลเอา <chuckles> งงมาก
เด้อจ้าแฟนแฟน ขอบคุณค่ะ
สุดยอดอีหลีเนาะ
เป็น
ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
อยากฟังในเวอร์ชันอุ๋งอิ๋งมากนะคะสำหรับเพลงที่พี่เวียงแต่งให้ค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่า เป็นเพลงที่แบบ ซึ้งแรง มันก็ไปถูกกับชีวิตหลายๆคน อุ๋งอิ๋งน่ะไปเห็นภาพชัดแล้วก็มีหลายๆคนที่มีชีวิตคล้ายๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่าน้องแต่ว่าคล้ายๆน้องก็หลายนะคะพี่น้องคะเป็นบทเพลงที่แบบ เว้าแทนความรู้สึก แล้วก็ มันเป็นชีวิตของน้องเลยนะคะนี่ และมันมีมุมที่แดนเซอร์เนาะพี่แดนเซอร์ นี่ๆๆ
ขอบคุณหลายจ้า ที่ฟ้า ตา มาเจอ ดีใจ
ไห้
จนว่าแอบเออ น้ำตาเธออยู่บนเวที เด็กน้อยผู้หนึ่ง ย่างตามฝันจากบ้านหลายปี จนว่ามาฮอดมื้อนี้อีหลามี FC คอยเติมแรงใจ ส่งมอบมาลัย กำลังใจ บอก
FC อาจจะไม่รู้ว่าคนนี้ชื่ออะไรพี่ชื่อนะคะหญิงลี่นะคะพี่หญิงนะคะนี่เพิ่นมาคอมเมนต์บอกอยู่ค่ะหนูอดบ่ได้อีหลีจ้า ไห้น้ำตาพังยาวออกมาเลยค่ะเพราะว่าหนูเห็นน้องมากับแม่แต่แรกมานั่งอยู่ที่เต็นท์บอสค่ะนึกถึงภาพตอนนั้นก็เลยอดบ่ได้จ้ะน้องทำตามความฝันน้องสำเร็จแล้วค่ะ ซึ่งพี่หญิงน่ะเป็นแดนที่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมานานแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มแดนเซอร์ไปดูที่คลิปช่องบ่าวเอกลำเพลิน Official นะคะพี่น้องคะว่าหันนี้ป้อมเบิ่งมาจากนะคะช่องไทยศรีสะเกษมักหมอลำนะคะเพิ่นตัดมาลง จากไลฟ์สดสาวน้อยนะคะของพี่ไทยสะเกษไทยศรีสะเกษมักหมอลำนะคะผู้ใดอยากฟังคลิปเต็มก็ไปดูได้นะคะแล้วก็คนไหนอยากฟังเพลงนี้เวอร์ชันอุ๋งอิ๋ง กด2กด1มาหันกด2มากค่ะพี่น้องคะคนไหนที่ดูคลิปจบก็แสดงว่าสุดยอดมากเลยนะคะคนไหนอยากฟังเวอร์ชันอุ๋งอิ๋งที่พี่เวียงแต่งให้นะคะกด2มากค่ะพี่น้องคะมาลุ้นกันว่าพ่อโจจะ เฮ็ด เพลงนี้ตอนไหนหรือว่า ทำเพลงที่พี่เวียงแต่งให้ตอนไหนนะคะเพราะว่าเป็นเพลงที่มีความหมายนะป๋อมแปมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่มีความหมายแล้วก็ซึ้งแล้วก็ คือฟังอะไห้เลยล่ะไป ว่าหั้นนี่จักแบบว่า มันจินตนาการไปนำเนื้อเพลงแล้วมันเป็นเองของมันน่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปมีมาให้ชมเยอะแน่นอนนะคะบ๊ายบาย